บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดป่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮาว่าสิมาหาของอยู่ของกินของป่าพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าเป็นของอีหยังพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาสี่คนคือเก่าพี่น้อง
โอ้ย ไป หากะเปิดมา สี่คนคือเก่าพี่น้อง
แม่นมีไอ้หนุ่มอยู่คนเดียวพี่น้องเลย
ยายหนุ่มจะพยายามเอามาป้องกันพี่น้องเอ้ย
หนุ่มหน้านอนหนาว
<laughs> แบกกัน ถือกระต่าเนาะ หาก่อนพี่น้อง สิมาหาคุดหยังเนาะ เมื่อนี่กินของป่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ถ้าจะกินของตลาดกับบ่มีเงินซื้อแถมผัดโควิดผัดมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อนคือว่าเขาหากินตามป่าตามดงแบบนี้แหละพี่น้อง คันได้หลายก็สิเพื่อแพร่พี่น้องเอ้ยคันได้หน่อยก็คือสิกินเองเนาะ <laughs> จักหาบังก่อน ตอนนี้กำลังพากันย่างเข้าป่า ล็อกข้อไว้แล้วรถนะ เออ เรียบร้อยว่าสัน
เนาะแบบนี้มาอยู่ฮะ หันเลย
ไพ่คือบ่ไหมป่าเนาะ แดดก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
คือบ่เอาเบิดเลย
นี่พี่น้อง โอ้หน้าตาเป็นแบบนี้แหละอาหารการกินกับพี่น้องเอ้ย
เป็นวายพี่น้อง
แม่นมาหาซับวายอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย
วายอันนี้เขายังไม่ได้ซับจักเถื่อนะพี่น้องตั้งแต่ เขาซับแต่พี่กาย
อันนี้สิเป็นวายน้อยเนาะพี่น้อง วายน้อยก็สิบ่ค่อยลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลายบ้านมาหาเนาะ อยู่บ้านเฮาแห้งบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่อันนี้เขามาซับ
พี่อยู่บ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้อง
บ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้อง เขาก็เลยซองหัวพี่น้อง
กอวายก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง กอน้อยๆต่ำๆเนาะ หาคุดเลือกคุดแต่หัวใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่มีหัวใหญ่ดอกพี่น้องซ้ำนิ้วมือเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิปอกพ่อแกงนั่นก็โอ้ย เต็มกระตาจังพ่อแกงพี่น้อง แต่สิไปคุดเอาสิใส่เต็มกระตาเนาะ
ไว้อันนี้มันดูใหญ่พี่น้อง
ไอ้หนุ่มเขาเป็นคนคุดให้
แต่ไปแกงน่ะแซ่บพี่น้อง
บางคนเขาเจ้าอาจสิบ่มักเนาะพี่น้องเพราะว่ามันขมเขาเจ้าว่า แต่เฮามักกินได้พี่น้องเอ้ย หวานเป็นลมขมเป็นยาคือเพิ่นว่าแหละพี่น้อง
เป็นลมกลมเป็นยาเด้อพี่น้อง
มาสี่คนพี่น้องเอ้ย
เลาะป่าเลาะโคกน้ำกันเด้อมื้อนี้
พาพี่น้องเลาะป่าเมื่อนี้เนาะ
บุกเป็นบุก
บุกป่าเลาะป่าพี่น้องเอ้ย
เป็นบุกมื้อนี้
มาหางัดวายพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาหางัดวายพี่น้องเอ้ย
ทางงัดทางงัดงัดทางงัดพี่น้อง
หาเธอแม่น้องกิ๊กใส่เลยพี่น้องเอ้ยสงสัยยังบ่สว่างพี่น้อง ยังแต่สงกรานต์พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยสงสัยยังบ่สว่างยังแต่สงกรานต์พุ่นแล้วเบิ่งคักเลยพี่น้อง ปุ้ยน้ำวายเห็ดกากสากจ้ะ จักหน่อยให้จังสิสอบมาพี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องอันนี้เป็นวิธีสอมวายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่พี่น้อง
จะมีป่าสอมวายพี่น้องเลย หาพันธุ์ใส่ไม้แถวป่าเลยเนาะพี่น้อง วิธีสอมวาย
เอาตกพันใส่ไม้พี่น้อง
โอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยหาดอนใหม่ว่าซั่น บ่รีบพี่น้องเอ้ย บ่รีบแต่ว่ามีนัด <laughs> ผ้าเอาอะไรพี่น้อง รีบๆหน่อยสนี่ นัดกับระบ่าวไว้พี่น้องเอ้ย ไปบ่ทันเวลาน่ะก็สิว่าวัน สิหายหัวก็ย่อมไม่หายแล้วพี่น้อง ตะกี้เพิ่นน่ะเพิ่นสิมาเฮือนเฮาแต่เช้าเพิ่นเลยเนาะ หากเขาบอกว่าเฮาบ่อยู่เฮามาหาสบายเฮาว่า เพิ่นก็เลยว่านัดเพิ่นตอนบ่ายว่าซั่นอันนี้ก็บ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย สิด่าหัวเลยแหละ นัดกับระบ่าวเนาะบ่าวฝั่งลาว ว่าสิมาแต่เพิ่นสิมาหยังแหละเพิ่นมีเวียกของเพิ่นพี่น้องถ้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ อันนี้ก็ว่าเฮาว่าสิมาซับวายเมื่อให้เพิ่นแกงอะไรพี่น้อง กับตัวเองนำเนาะซับวายเผื่อกันว่าสิให้เพิ่นแกงแม่เฒ่าว่าอยากกินแกงใส่อึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บว่าซั่น แม่นพระเจ้ากายเลยเด่น หลายพี่น้อง
อยู่ที่สองวาย
ก็ยังได้บ่หลายดอกพี่น้องฮะก็ได้สำนี้เนาะ ก็คือ
มาเห็นก็
รวมๆกันกับเครื่องกระตาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขากำลังสิสอมวายเนาะ ตั้งให้น้องขอดพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นงัดวายจนว่าเหือลายไข่หย่อยพี่น้องเอ้ยหน้าดำคำเขียดเนาะ มีดลูกพี่น้องมีดหรือผ้าแม่น้องกิ๊กอันนี้พี่น้อง เฮ็ดกอดออยู่
ยังก่อน
ปาดสี่มื้อก็บ่ขาดบ่
ยังก่อน
ย้ำจึง ยังกอดอจ้ะ จักสิมาก็มาจังได้เนาะ
ยังก่อนเหรอ ฮะ
ตอบมาได้ ฮะ
ยังเป็นคอบอ
จ้าของแม่น้องกิ๊กถือมาแต่อีหยังกอดอจ้าผ้าดีๆก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย
ได้ยังก่อนดอก
พันยังกับขาดแล้วที่บางทีเฮาลงกำเฮาก็เอาทั้งเงินทั้งโมเมนต์คมพันพี่น้องจนแปรเบิด
<laughs> สนี่เป็นตากล้องค่ะพี่น้อง
ก็จะได้อันหนึ่ง ผ้าบ่มีผ้าเสียไปแล้ว
พ่อออกให้นี่ที่สบาย
โอ้ยปอกออกข้างออกแน่ต้องไปเสียปอกอยู่นี่เบิดมือแล้ว
โอ้ย จะปอกขาดแล้วเนาะ
นี่แบบนี้ก็โอเคแล้ว ตัดหัวพี่น้องเลย แล้วก็มา
ตัดหัว
ตัดก้นเนาะ
ตัดขามัน
ตัดก้น
ตัดขามัน
ตัดขา พี่น้องใส่หมวกก็ได้พี่น้องเอ้ยใครจะมีลมเนาะให้บรรเทาพี่น้อง
ฝนก็สิตกเลย
ห่อนลายใกล้อยากรูจากขาเถื่อลายใกล้ย่อยโอ้ย
ฝนก็สิตกอีกแล
ซ้ำอาบน้ำเล้ย
ว
มีดเท่ากับมันพันแห้งมันกับตำกับไม้เนาะ มือก็ได้
เมื่อกระดาษบอก
น้องขอดกันนาเมื่อจะได้เห็นกับปดหมวกปดกุ๊บมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน้าคักๆเนี่ยโอ้ยตายห่า
แต่แตกแต่แตน
น้องกันพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
ปดเอาในเพราะมันเย็นๆแน่ เออฝนก็สิมาเลยพี่น้องเอ้ย
พาหอนหึดอยู่พี่น้องเลย
ภาคห้องมันขึ้นเนาะ อาหารป่ากับบ่ได้ง่ายคือพี่น้องกัน เบิ่งได้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะหาได้อันหนึ่งบ่ได้แม่นค่อยเนาะ มันก็อึดอยากพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่น้องกิ๊กกัน เพิ่นคุดขานะพี่น้อง เพิ่นคุดขาเฮา ซอยให้น้องคอซอยสอมนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิสอมแล้วเบิ่งมันมีดตัวเองกับสภาพมีดกันนะ ผ้าเนาะผ้าอันนี้เขาเอิ้นว่าผ้า
พาบ้านแม่น้องกิ๊ก
บ้านแม่น้องกิ๊กเฮ็ดกระเด้อหน่อยๆออกแต่ลำ <laughs> สิว่าแบบนี้ถ้าจะแม่นเพิ่นอึดเพิ่นอยาก จะแม่นอึดผ้าเนาะแม่น้องกิ๊กเนาะ แบบนี้ก็ถือมาโอ้ยตายแล้ว มันกับทำสิเบิด กำลัง
ใครถือมา ใส่กระตาว่านัก
ไผถือมาแหละ ใส่กระตามาเว้ย กันยังใส่ได้เด้อเว้ย แต่น่ะพี่น้องเสียโอ้ยเขากล้องคืออารมณ์มันคือหนากำดำคำเขียดแต่นะพี่น้องเนาะแต่น่ะอุ้ย บ่พอแล้วพี่น้องเอ้ยต้องแบบว่า ให้ยิ้มเก่งกว่านี้ว่าซั่นพี่น้อง
ไป
ตอนนี้เฮาก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮายิ้มสู้บ่ไหวตอนนี้เนาะแบบว่า แดดหลายพี่น้อง แดดหลายเฮาเหงาแดดเนาะ ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคเรื่องนี้ก็บ่ค่อยยิ้มมันได้เด้อ
เป็นหยัง ยังบ่ค่อยยิ้ม
เจ็บดี
ลิ้นกับมันกับปากมันก็บ่ได้ต่างกันบ่หรือใดๆ
ของมันเจ็บเลย
ยิ้มแห้งกับเข่งบ่ เข่งลิ้นว่าซั่นโอ้
เจ็บดีครบลิ้นเจ้าของนอนพันครบ
ครบเลย
โอ้โธ่
พันจะได้ครบลิ้นต่อคองว่าสันพี่น้องเลย
เลขโตยังเนาะบัดนี้เนาะ 2โตหรือ3โตเนาะบัดนี้
บ่เกี่ยวกับเลขได้
โธ
น้องบ่แปลสิเลขได้ พันนี่คือพันอะไร พันแล้ว
พันยังเนาะคือพันขากพันคือพันขากพันแหน่เด้อพี่น้องพันจนว่าครบลิ้นเจ้าของโพดผู้
พัน พันเลย ตื่นเช้ามาเจ็บลิ้น
พันเครียดให้ผู้ใดเนาะ
ก็ เครียดอะไรโอ้ย
เดี๋ยวจากสายพี่น้องเบิ่งอีกเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ลาจากสายพี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องทาเบิ่งทารุ่นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง
โอ้ยฮ้อนแต่เด้ <laughs> เมื่อย
พี่น้อง
เมื่อยสิเป็นอันอื่นยังพี่น้องพากันได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย
เสียงหอน สันสันนี่ ผู้ใดได้หลายกว่าหมู่เนาะ
แต่หัวแต้นพี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊กซับเก่งกว่าน้องขอดบ่ว่าหรือว่านั่นน่ะว่าโอ้กระสอบมาเอาน้ำกันน่ะแล
แม่นบ่ใส่น้ำกัน้เลย
ว
น้ำกันน้ำกันพอสำกันพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำกันพี่น้องใส่น้ำกันเออใส่น้ำกันเนาะ
โอ้ย
ตอนนี้กำลังสอมพี่น้องเอ้ยสิเมื่ออะไรแหละพี่น้องอุ้ย
ป้าคือมาสิ
กระตาบ่ได้น้อยได้อพี่น้องแบกจนบ่อยากขึ้นเนาะกระตาบ้าใหญ่
มาเริ่มมาสับบายน้ำกันพี่น้อง
อันนี้ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย รวมๆกันก็คือสิได้อยู่ดอกกระตาหนึ่งพี่น้อง
ย่อยจะไม่อยากขึ้นตัวนี้
สอมก่อนพี่น้องเอ้ย
น้องฮะอารมณ์ดีเมื่อยสิตาย
หัวยังอีกอุ้ย
เมื่อยสิเป็นอื่น
มันเมื่อยเรียกมาหัวควรกันพี่น้องเอ้ย
หัวแล้วย่อแบกจะบ่อยากขึ้นย่อจะบ่ขึ้นก็ว่าเนี่ยแบกจะบ่อยากขึ้น
บ่พิษบ่ถือพี่น้องเอ้ย
ผ้าถึงมือสนี่บอก
น้ำ
โอ้น้ำปักมา
ดูพี่น้องน้ำกับเห็ดข้างยางอย่างเนาะ
เออ
ปวดฟู
ไว้หน่อย
เข้าไปนี่ก็ปวดไปทั้งโทษเลยนี่
หัวเนี่ยลายเลย
ขอเอาออกไปได้เลย มีน้ำนี่เห็นอยู่นี่ ในบนหัวเล็บ
อยู่ป่าอยู่โคกพี่น้องเอ้ยเสียงอัน
นี่ในบนหัวเล็บโป้ตัวไหนบอก
จักรจันก็ยังห้องอยู่เนาะจักรจันกันเนาะ
นี่
แมงจักจันยังห้องแมงจักจันแมงอีพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำล้างน้ำล้าง
ตอนนี้ก็มาเลิกเติบพี่น้อง
ยิบไปเลยนะ
ยิบเอาได้เอาน้ำมาล้างนะ
มาไกลเติบพี่น้องเอ้ยให้แม่นย่างเมื่อก็เมื่อยเมื่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็ขี่รถมาจอดไว้อยู่ป่าพี่น้อง
ยิบได้
จอดไว้อยู่ป่าก็ฟังเสียงรถเอาเนาะ
น้ำ
ยันคนหลักเลย
ขลักกระยางเมื่อ
พี่น้อง
โอ้
อย่างเมื่อ
โหเพื่อสิฮอดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ลงทุนอย่างเมื่อเนี่ยบ่ไหวได้พี่น้องเอ้ยนี่ตาพอดี
ได้ยางละห่วยแล้วมันยังไง จะนี่ยางเลยห้าข่าวเนาะ
โอ้ คอเสียซะนี่ บ่ไหวเลย
อิตาลีสติ๊ก
ต้องหมักเสริมหมักแต่งอะไรพี่น้องเอ้ย
อิตาลีสติ๊ก
ว่าเฮาและผู้หนึ่งแล้วพี่น้องยังบ่ทอซะนี่พี่น้องเอ้ย
เปื่อนมาเปื่อนมัดจะก้อนเสร็จแล้ว
ซะนี่เนี่ย
ต้องใช้เพื่อจะให้หัว
หายก็ฮู้ไปเลยว่าซะนี่อยู่ข้อเสือก็มีลิปสติกพี่น้องเอ้ย
อันนั้นผัดอันนี้ก็
ซากบอกว่าสนี่
เต็มเมื่อผาวิ
ตั้งแต่เมื่อ
อัน
เช้าซุยพุ่นละแต้มให้พุ่นแหละ
นั้นมันเต็มเมื่อผาวิปาก
แบบว่าเฮาบ่ได้เบิ่งเนาะ เฮา
เหงื่อ
มือกล้องก็เต็มว่าถาปิดปากว่าซั่น
บ่ได้เบิ่ง
เหงื่อแตกเหงื่อแตนดิมันจะทิ้งมันเอาอีก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเนาะพี่น้องเนาะไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายด
บายบา
ี
สบายดีพี่น้อง
ย ก่อนที่อายจะเข้าไปแก่
โอ้เสียบขาเซยเว้ย
นั่นน่ะ อันนี้ก็ผู้เขาชื่อแบบนี้
เออ